ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Thai วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Isuzu D-MAX ปี สองพันยี่สิบ เข้ามาจัดความหล่อนะคะ ด้วยแม็กยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นแม็กยางตัวไหนนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นแม็กกับยางนะคะ ที่จะใส่ Isuzu D-MAX นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ยางจะเป็นยาง SUMAXX ไซส์ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด เป็นดอกสปอร์ตนะคะ เป็นลายลูกศรนะคะ เหมาะกับสายซิ่งเลยนะคะ ตัวนี้ช่วยรีดน้ำได้ดี ส่วนล้อก็จะเป็นล้อ เอ็ม เค นะคะ ตัว TE สามสิบเจ็ด ขอบ สิบแปดคูณเก้า นะคะ หก รู ตัวนี้ออฟศูนย์ค่ะ เป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนใส่เสร็จกันเลยนะคะสำหรับ Isuzu D-MAX ปี สองพันยี่สิบ
แล้วเป็นตัวเตี้ยจะออกเร็วไอ้ตัวที่หน้าหลังอ่ะหลังสิบขึ้นอ่ะ
ที่มาจัดความหล่อให้รถก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูล้อใกล้ๆกันเลยค่ะ
ตัวที่โด่งเคยเห็นแล้วมั้ง ใช่ไหมที่เป็นเปลวที่เป็นอะไรตัวหลังมันจะออก
ค่ะ อันนี้นะคะทางร้านก็มีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ สามารถมาสลับยางของล้อ แล้วก็เช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้า Isuzu D-MAX ปี สองพันยี่สิบ มากๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน เอส พี Max High สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ